มึงจะรักไหมล่ะแถบตึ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 บอย่างเงี้ยอี
เออมึงลอง ส่งมาฟังกันอ่ะ
เนี่ยอยู่ที่บ้านลงมา ลงมาหาเพื่อนก่อน
เนี่ยจะได้MV นะ
ไปดิ
เออ
กูร้องข้างล่างแล้วกัน เออเดี๋ยวกูลงไป
1tsp yeah hey yeah ไอ้คนอย่างฉันมันคงไม่คู่ควรกับใคร เธอก็รู้ตัวฉันต้องไป ฉันนี่มันก็จะแย่ทิ้งคนที่รักที่สุดออกไป ฉันก็ต้องมานั่งทิพกับใจคอยกังวลว่าเธอจะไปกับใคร ตอนที่ฉันยังมีเธอแม่งก็ไม่เคยคิดที่จะรักษาน้ำใจฉันมันคงไม่คู่ควรกับใคร เธอก็รู้ตัวฉันต้องไป ฉันนี่มันก็จะแย่ทิ้งคนที่รักที่สุดออกไป และฉันก็ต้องมานั่งทิพกับใจคอยกังวลว่าเธอจะไปกับใคร ตอนที่ฉันยังมีเธอแม่งก็ไม่เคยคิดที่จะรักษาน้ำใจ หลังจากที่เราได้ทำการกอดว่าไอ้ฉันมันยังคิดถึงเธอเสมอมันเป็นเวลาค่อนข้างนาน yeah ก็รู้จึงรู้ว่าเธอไม่กลับมาฉันมันคงต้องอยู่กับแก๊งและนั่งทำเพลงกันไปอีกหลายบาร์ yeah ฮะเธอก็รู้ว่าฉันคิดถึงเสมอมาตอนนี้ฉันยังเป็นแรปเปอร์ที่เพลงมันยังไม่ค่อยมีราคาฮะ yeah พยายามจะดันตัวเองให้ขึ้นมาให้เหนือกว่าแม่งทุกคนที่คอยดูถูกตัวฉันตลอดมา
I wanna sober แต่ทำยังไงดีตัวฉันมัน over เธอมันผู้โดยสารแต่ว่าฉันมันโซเฟอร์คำพูดมากมายมันแรงมัน thunder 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 I'm runner runner she don't cry นะพวกกับ hater ฉันจะไปหาทันทีเธอไม่ใยดี ตอนที่ผิดใจกันมันก็แบบนี้ทุกที Rise to me High to me Sky to sea Can you leave it อยู่ด้วยกันมาทางชีวิตทำไมเธอมึงจะไม่คิดอ่ะฮะทำอย่างนี้ดิ
ทำให้เธอนั้นจะไม่คิดว่าเราดึงอยู่ทุกอาทิตย์คำพูดของเธอมันเป็นพิษ Oh baby girl you say the song เธอก็รู้อยู่แล้วความฝันของฉันต้องการจะกลายเป็นสาว Don't play with me my gang ฉันจะกลายเป็นแชมเปี้ยนหาเงินเพื่อ my fam ทุกๆอย่างกูสร้างเอง yeah และใครจะบอกว่ากูกระจอกก็เรื่องของพวกมึง ถ้าเกิดมึงพลาดเข้ามาใน trap ระวังโดนรวบตึงไม่จีกูอาละวาดถ้าเกิดมึงพลาดพวกกูจะจ้วงมึง
กูไม่อยากจ้องมึง เดี๋ยวพวกมึงตะลึง ฝากเพื่อนเธอไปบอกด้วยนะว่าผมยังคิดถึง
I don't know ว่าพวก hater จะพูดอะไรกันนะ High in the studio จนผมนั้นแทบจะไม่ได้รับ
อยู่สตูพวกผมเมาแบบก็ไม่ได้สับ ถ้าเธอคิดถึงก็เธอคิดถึงเดี๋ยวผมจะโทรกลับ ถ้าเธอคิดถึงถ้าเธอคิดถึงเดี๋ยวผมจะรีบกลับ
ในวันที่ตัวฉันนั้นไม่เหลือเธอไอ้ความรู้สึกทั้งหมดมันทำร้ายฉันเกินสมองฉันมันพังและตัวฉันก็เริ่มเบลอช่วยอยู่เป็นของขวัญให้ฉันได้ไหมเธอ
กับใครเธอก็รู้ตัวฉันต้องไปฉันนี่มันควรจะแย่ทิ้งคนที่รักที่สุดออกไปฉันก็ต้องมานั่งเจ็บกับใจคอยกังวลว่าเธอจะไปกับใครตอนที่ฉันยังมีเธอแม่งก็ไม่เคยคิดที่จะรักษาในใจฉันมันคงไม่คู่ควรกับใครเธอก็รู้ตัวฉันต้องไปฉันนี่มันควรจะแย่ทิ้งคนที่รักที่สุดออกไปและฉันก็ต้องมานั่งเจ็บกับใจคอยกังวลว่าเธอจะไปกับใครตอนที่ฉันยังมีเธอแม่งก็ไม่เคยคิดที่จะรักษาน้ำใจ
เอายังเอาเลยก็ได้
อัดแล้วพี่
อย่าใส่หมวกเบี้ยวดิ